ผู้ใดสาธุให้หลวงปู่แห้งก็ว่าหันให้หมดหนี้หมดสินเด้อ ผู้ใดสาธุถวายหลวงปู่มาหันให้รวยแล้วรวยอีกเด้อ โอ้เป็นบุญกุศลเรียกว่าได้เห็นเป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ
สา ธุ
นี่คือพระสงฆ์ผู้มีฤทธิ์ผู้มีจิตเป็นพุทธาคม แต่องค์หลวงปู่พระมหาเถระผู้
วิมาเน ทีเประเทจักเมตรุนกเน เทวตุมิเข เต เอ กาลิกตวานนพันตเท อาคาเทเน ต่อไป กล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร
สำหรับท่านใดจะทำบุญถวายปัจจัยหลวงปู่หรือจะทำเป็นหัวถุงน่ะก็ให้ใส่บาตรใบหนึ่งเก็บไว้ใบหนึ่งนะใส่บาตรเลยหลวงปู่ถือผ้ารับประเคนอยู่ตลอด นะอีกใบหนึ่งเก็บไว้เป็นขวัญถุงนะ
สาธ
สาธุเดินมาเลยโยมแม่
ุ
ครับเดินมาเลยนะ ครับ
หลวงพี่หลวงพี่นกบอกแล้วว่าเดินเลยโยมแม่
เดินเลยโยมแม่เดินมาเลยโอ้สาธุใส่แล้วก็เป็นมงคลแล้วสาธุ นะแต่ลงคือกัน
อ่า เนี่ยเราว่ามันเราบวชอยู่
เจ้าว่า เรื่องข้าวบวชอยู่สิบปีหมดเลย เออสาธุ ครับ เดินมาห้างสิเลยนะครับพี่น้อง
ผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา พระอินทร์พระพรหมพระนารายณ์พร้อมจตุโลกบาลทั้งสี่ เหล่าเทพพรหม เทวะผู้รักษาสถานที่แห่งนี้ มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้สำเร็จ สถิตณยังมณฑลพิธี ด้วยแรงศรัทธา แห่งคุณดรจารุณีจอมทลักษ์ และสาธุชนลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานในวันนี้ ตั้งจิตตั้งใจประกอบพิธีพุทธาภิเษก พระอริยสัจสี่ สืบสานพระพุทธศาสนา เพื่อคุ้มครองคุ้มภัยแคล้วคลาด
เมตตาบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นะครับทุกท่านก็ จิตในฐานนะครับ อาจีผ้าเอาออกจากถุงก่อนดับแรกฉีกไว้ก่อน เพราะว่า เวลาที่สำคัญ นะครับเวลาที่สำคัญ นะครับมันอยู่ที่เรา นะครับใครพร้อมนะครับคนนั้นก็ถือว่า ได้รับเส้นชัยก่อนนะครับใครพร้อมใครที่ มีความพร้อมกว่านะครับก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์ นะครับ น้ำมนต์ทั้งสี่ใบ ครับ แล้วก็มีขันน้ำมนต์ที่แช่พระอุปคุตอยู่เสกวาระที่สาม ครับใครอยากจะร่วมบุญนะครับในช่วง ท้ายๆนะครับก็ร่วมได้ นะครับ ทุกท่านพนมมือนะครับพนมมือขึ้น เนาะนะครับตอนนี้นะครับคณะพระสงฆ์นะครับได้
ครับจะได้ยกครูเครื่องครูครุภัณฑ์น้อมถวายแด่องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท
เม ตัสสะ นุภาเว นัสสะพะทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสทิภวันตุเต พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโม โลกุตโรวโร สังโฆ มาตภราโต ใจ เจตังรัตนาตยังเอตัสสะ โนภาเวนัสสะพะทุกขาอุปัฏฐวาตันตรายาจนาสันตุสัมภโส
ระวัง เรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องหนี้เรื่องเรื่องสิน ให้มันเกิดแบกขาไว้โลด
ทุกท่านนั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ
เพราะว่าเป็น มาไฟคนนั้นเอง
ครับ
ไฟที่เกิดจากน้ำไฟที่เกิดจากดินไฟที่เกิดจากไฟ
ครับ
ลม มีแต่แนวเป็น แม่ แม่กาโมเจตสิ ตั้งแต่ว่าย่านตัวโลกด้วย
ครับ
มีแต่แนวเป็นห่วง กันแล้วมันแล้วกันก็เป็นมันกับผู้เจียเนี่ย
ครับ
กันมาอยู่โลกกันอีก
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเครื่องบินมีแต่อาวุธพอนะ
ครับ
จีนส่งมา กัมพูชา
ครับผม
เฮาก็ ประเทศอื่นก็สิช่วยเหลือที่เกิดสงครามจังได๋ อันไม่ใช่ห้องสนามก็ว่ามาระวังเด้อปีนี้พะนะ มีแต่ม้าไฟไปเอาม้าไฟไหน
ครับ
หมอดูต่างๆ เออ ย่านตลกกันบ่เลิกบ่แล้ว ก็สิบ่เป็นหยังติไทยก็ได้
บ่นั่งแหน่ครับ
ครับ
นั่งแหน่เห็นว่าก็ดาย
อัน
เห็น
ดีใจนำประเทศจีนนี่ดอกก็เจ้าเจริญทุกอย่าง
ครับ
ที่ถนนขับความน้ำ กระสร้างเป็นสูงสูง
ครับผม
เหนือจากน้ำทะเลเท่านั้นพุทธนี่พุทธ
ครับ
เพิ่นก็สิสร้างรถไฟห้าร้อยคัน
ครับผม
แล่นไปประเทศนั้นประเทศนี้
โอ้โครงการใหญ่นะปู่
ไม่เป็นแนวใหญ่ๆเคลื่อนก็เฮ็ดใหญ่ๆสามขาก็แล้วแล้ว
ครับ ครับ
บัดนี้ก็ ไม่ขาโอเคไปตัดที่บัดนี้
ครับใหญ่กว่าอีก
เออใน ความประเทศเอง
ครับ
หากระเจ้าบ่ถือกันก็สิ วางระเบิดทำลายก็บอกว่า
ครับ
จีนกับสหรัฐโอ้ยมันระวังยาก
ครับ
อันพ่อเมษานี่เล่าเจริญรุ่งเรือง
สาธุ
ไปยุ่ง มองไหลไปรับเบิ่งมีแต่รถยนต์
ครับ
จีนส่งมาขายโอ้คือคักแท้
ครับ
ไปหลวงพระบางก็มีแต่รถอันจีนวิ่ง แซวร่างอยู่
พี่น้องให้นั่งที่เดิมก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้ามาเด้อตอนนี้มีแค่ผู้สร้างนะครับผู้สร้างเหรียญ นะครับที่เข้ามาพิธียังไม่เสร็จนะครับพิธีเสร็จตอนหกทุ่มสามสิบนาทีนะครับยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งดึงได้เด้ออย่าเพิ่งดึงได้นะครับ
อัน ทะเลทรายก็ เป็นตรงไห้ตรงหน้าของจีนเฮ็ดดีแต่แท้ว่า
ครับ ครับ
ปลูกนั่นปลูกนี่ขายปลูกเขา สู้กันกินลงกัน
ครับ
อันกสิมีแร่แบตเตอรี่ของโลกลาวก็จะเป็นอันอันแร่แร่เอิร์ธพนันโอ้ก็จะทำแร่ไทยก็มีคือกันละน้องแร่แร่เอิร์ธ
ครับ ครับ
ท้องท้องมันก็มีแต่ว่าเล่าหลายพอ
ครับ
คือกินผลไปหมด
ครับ
อันจีนนี่เป็นมหาเศรษฐีของโลกเบอร์ที่สอง
ครับ
สหรัฐเป็นที่หนึ่งมิตรภูหางภูมิ
ครับ
ไทยพออยู่ก็จิตที่ที่ละค่ะ
ครับ สาธุครับ อันเหรียญเหรียญท่านด็อกเตอร์
สาธุ สาธุ จิ๊บยังประมาณนี้จิ๊บเอามาพี่เยอะพี่ สาธุ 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 สาธุ
สาธุครับหลวงปู่สาธุ
สาธุ
สาธุครับหลวงปู่
เจ้าขาวเจ้าดำสาธุ
ใครมากราบวันนี้ขอให้โชคดีตลอดปี ขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองตลอดไป ขอการนมัสการถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณด็อกเตอร์พระมหาศิลาสิริจันโท สาธุดังๆ ผู้ใดสาธุแห้งก็ว่าหันเมิดเนเมิดสี ผู้ใดสาธุแห้งก็ว่าหันให้หลวงปู่อำนวยอวยพรให้มีแต่โชคแต่ซ้าย ผู้ใดสาธุแห้งก็ว่าหันให้รวยแล้วรวยอีก ผู้ใดสาธุแห้งก็ว่าให้รวยล้านล้านทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอบารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคณะศิษยานุศิษย์ โอ้หลวงปู่จะเมตตานั่งรับศรัทธาญาติโยมก่อนนะครับหลวงปู่ค่อยจะเข้าพักอริยบท เมตตาบารมีองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเมตตาที่มีแก่คณะศิษยานุศิษย์ นะครับท่านใดมีของจะถวายหลวงปู่ก็ตั้งไว้ที่ จุดถวายพระไตรแต่ท่านก็จะได้ มาเข้ามากราบใกล้ๆอยู่นะครับ เข้ามากราบใกล้ๆจะใกล้ชิด โอ้หลวงปู่มาแล้วทีนี้
สาธุหลวงปู่
สาธุ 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 ถ้าหลวงปู่ยิ้มให้ใครแสดงว่าคนนั้นรวย ไม่ยิ้มให้ผู้ขา